ขั้นตอนในการเตรียมน้ำซุปนะครับก็จะมีสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับเวลาเราเตรียมน้ำซุปเนี่ยก็จะมีในส่วนของกระดูกเล้งนะครับหรือว่ากระดูกสันหลังของหมูแล้วก็มีผักนะครับมีผักกาดขาวมะระหัวไชเท้านะครับแล้วก็รากผักชีอันนี้2กิโลเนี่ยต่อน้ำ25 ลิตรผงซุปเนี่ยนะครับประมาณ8ขีดเพื่อในการปรุงน้ำซุปจำนวนต่อน้ำ25 ลิตรกระบวนการแรกนะครับเราก็เปิดฝานะครับเราตั้งน้ำประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับน้ำก็จะเดือด ให้น้ำเดือดประมาณนี้นะครับเราถึงทำการที่จะ ปรุงน้ำซุปได้นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราใช้น้ำเปิดฝาหม้อแล้วเมื่อเห็นน้ำเดือดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ใช้ กระบวยนะครับตักน้ำมีด้ามเนี่ยลวกนะครับลวกกระดูกหมู เราตักไปให้ท่วมปริมาณกระดูกหมูที่เราเตรียมไว้ นะครับ ลวกเพื่อล้างคราบเลือดคราบเมือกมันออกนะครับเพื่อ ไม่ให้น้ำซุปในหม้อเนี่ยขุ่น เสร็จแล้วนะครับเมื่อเราลวกเสร็จแล้วเนี่ยใช้กระบวยนะครับคน นะครับคนให้ คราบเลือดล้างคราบเลือดคราบเมือกมันออกกลิ่นคาวของหมูที่เขาส่งมาให้นะครับจากที่บริษัทส่งไปให้ สันหลังครับหรือว่าส่วนตรงสันคอนะครับสันคอสับให้ได้ เป็นชิ้นสั้นๆนะครับเป็นชิ้นสั้นๆ นะครับลวกไว้ประมาณ 3-5 นาทีเราก็ทำการ คีบลงไปในหม้อนะครับ นำกระดูกหมูใส่ก่อนนะครับแล้วก็ผักนะครับที่เราล้างสำเร็จแล้วมีผักกาดขาวครับ แล้วก็มี มะระหวยเท้าแล้วก็เห็ดหอมแห้งนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือรากผักชีนะครับที่ขาดไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็นำผงซุปที่เตรียมไว้นะครับประมาณ8ขีดใส่ลงไปเลยนะครับ ปิดฝานะครับแล้วก็รอจนกว่าน้ำซุปจะเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็เริ่มทำการ ขายได้แล้วนะครับขายได้แล้ว อันนี้เป็นวิธีการหั่นหมูนะครับเราก็หั่นแนวยาวนะครับหั่นให้เป็นชิ้นนะครับให้สวยงามนะครับ ประมาณ5ชิ้นนะครับ สำหรับบะหมี่เกี๊ยว1ชาม
บะหมี่เฮียลิ้มของเรานะครับ ดูโครงสร้างของเราใช้สีโทนออกแบบแล้วเป็นสีของพาสเทลนะฮะก็เป็นสีที่เป็นออกมินิมอลเป็นสไตล์ใหม่นะฮะเราควบคุมนะฮะการผลิตนะตั้งแต่ผลิตภัณฑ์ที่ออกไปจากเรา เพราะงั้นในเรื่องของสูตรมันจะเป็นเรื่องของนะซีอิ๊วดำนะฮะต้มยำเย็นตาโฟนะฮะแล้วก็ผงซุปต่างๆ เพราะงั้นสินค้าที่เราผลิตมานะฮะเราอยากทำให้ สูตรของเรานะฮะ ได้มาตรฐานทุกสาขาแฟรนไชส์นะฮะก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์นะที่พร้อมขายเลยนะฮะก็คือพร้อมนะฮะพร้อมเลยนะฮะพร้อมอบรมนะพร้อมทำเลที่ตั้งนะฮะถ้าใครไม่มีที่ตั้งหรือไม่มีทำเลทางเรานะฮะจะแนะนำนะทำเลศักยภาพให้ท่าน ยอดขายตัวบะหมี่เฮียลิ้มนะฮะก็ประมาณวันละ 3,000 3,000 นี่เราจะเหลืออยู่ประมาณสักเดือนละประมาณ 20,000 นะฮะ20,000 กว่าบาทไอ้ตัวเนี้ยนะสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้สบายๆวันนี้ท่านมีเงินวางดาว 10,000 บาท 10,000 บาทนะฮะ 10,000 บาท ให้ขายฟรี 2 เดือน ขายฟรี 2 เดือนนะฮะถ้าท่านขายฟรีนะทดลองขายฟรี 2 เดือน ท่านขายไม่ได้ มี 2 เรื่อง 1 ย้ายจุดหาทำเลใหม่ขาย 2 ยกเลิกนะยกเลิกเราก็จะคืนเงินค้ำประกันทั้งหมดให้ท่าน นะครับ หลายคนก็ถามมาว่าจะผ่อนยังไงล่ะคะถ้าสมมติว่า 2 เดือนผ่านไปถูกไหมฮะผ่อนง่ายๆเลยครับ เริ่มเดือนที่3นะเราขอผ่อนแค่วันละ 5 ชามเท่านั้น วันละ 5 ชามนะฮะ ผ่อนนะค่าแฟรนไชส์เราแค่วันละ 5 ชาม จนกว่าจะครบ 12 เดือน ทั้งหมดยกให้ท่านเลย รีบมาหาอาชีพ วันนี้พื้นที่ดีๆ และโอกาสดีๆ ยังรอทุกท่านอยู่ครับ สวัสดีครับ เฮียลิ้มอร่อยต้องลิ้ม